วันนี้ที่หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขัน แรลลี่ ครับแรลลี่ชื่ออะไรนะ แรลลี่ประชาธิปไตยก้าวหน้าแกล้งถามไปอย่างนั้นนะครับจะถามว่า เลขาเมื่อสักครู่อ่านยังจำได้หรือเปล่าครับ ขอเปิดการแข่งขันแรลลี่ประชาธิปไตยก้าวหน้าณบัดนี้ครับ
แม่น้อย เออออมไปข้างหลัง
ออมไปหลังเดินอ้อมไปเลย
ไปช่วยดึงหน่อยค่ะแต่ทางนี้ออกไป
ดึงนี่ดึงนี่
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
ครับไม่เป็นไรเสียงปกติ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวขอ background ข้างหลัง
โอเค background เรียบร้อย
ให้เด็กเข้ามาอีกหน่อย
background เรียบร้อย
เด็ก
เข้ามาอีก
ตึงๆเลยค่ะลูก
เส้นทางจังหวัดนครปฐมนะครับ
เดี๋ยวค่ะกรรมการ ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
พร้อมยังพร้อมยัง ให้สัญญาณแล้วก็
เตรียมยังคะกรรมการ ไม่เป็นไรค่ะยังไม่เจอ
กรรมการยังน้อยหน่อยนะ ลบไปเยอะ เออไปพร้อมแล้ว
เดี๋ยวค่ะกรรมการ ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ให้สัญญาณแล้วก็
เตรียมยังคะกรรมการ ไม่เป็นไรค่ะยังไม่เจอ
กรรมการยังน้อยหน่อยนะ ลบไปเยอะ เออไป
ดูออกเป็นไหมโอเค
ให้ผู้หญิงนะกิโลเท่าไหร่ครับ อ่า อ่า ให้พี่หมีอ่านให้ฟังครับ
พี่หมีต้อง
ครับ
ว่า
อ่าโอเค
เก็บได้พอ
ร้อย
ตอนสอบนะคะ <laughs>
โอเคครับ